Empty hearts and neon lights. They're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone. Just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out. La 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 la. Oh.
โอ้ไอ้เหี้ย ตั้งโง่ยิงกู
Get me out of
ตามมายิงกับเกนเฟอร์
broken hearts and starting fights, turning truth to lies.
ยิงไอ้ เกม
Gotta get up, stop wasting time.
โมจิมันเล่นทุก
Yeah, I wanna run off and fly.
ปืนจริงๆนะ
And I tell myself it's fine to be alone.
ก็มันลงไปหินแล้วล่ะ
Just to find somewhere that finally feels like home.
เช่นนี่กูปวดแหลกนะ
กู
Oh,
ไอ้
มีแบบ
oh, oh.
สเต็ปที่อะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์ว่าหล่อยเอา
I hate all this overthinking. Oh, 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 oh.
ตายจะตายในเกมที่บรรลุไอ้สัตว์
The more I swim, the more I'm sinking.
ไปเอามาป่ะ
เฮียแค่เกงใน
Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar.
เอ๋พี่บูม พี่บูมให้แค่ SCD
Bring me back to where we
ให้อะไร
เออคาตานะด้วย
started out.
เอ้ย
ไม่มีคานะไม่มีพี่
หรือเปล่าวะ
ไม่มี
Get me out of now.
อ๋อล่างเกิดหลังเข้า
สองกูแตกเลย
To where we started out.
มันไม่โดนแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
Get me out of now.
ล่างเขาอะยังไม่ตาย
To where we started out.
นี่อีกตัวหนึง
Oh no.
กดยิงตัวไงเฮ้ย
เออยิงตัวนี่ไงโอ้ตายแล้ว
ฮัลโหล
ไม่ดูคลิปกลาง
คลิปแว้นคลิปแว้นไม่ดูคลิปแว้นยิงตัว
เอ้ยดูดิ ไอ้เหี้ยตัวแรก
น่ะ เขายิงผ่ากลางเลยเม็ดแรกไอ้สัตว์ เต็มหัว รู้มาก ดีครับ ผมว่าสเต็ปเขาเองนะรู้ว่าต้องเล่นยังไงยิงยังไง แต่ลองให้เรายิงตรงกลางคนดูยิงไม่เป็นนะยิงได้แค่ซ้ายขวา เต็มหัวเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวรอบนี้กระโดดไปข้างๆบ้าง
โดดเลย
มา
เออใครมีรถบ้างวะ
เอ้ยเดี๋ยวผมมา
กูมีนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาว่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮียมันคมยังวะ
เม็ดเดียวกูกาอากาศไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียมันคมยังวะแต่ด่านนี้บูมันตึงว่ะ
แต่ยิงล่วงรถได้เลยนะเนี่ย
เฮ้ยอย่า ผมมีรถคันเดียวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งครับเฮ้ย ไปใครก่อนพี่ตองหรือใคร อันนี้บูมมาหนึ่งสอง